สบายดีทุกคนวมืนอ้อาจารย์มีข้อสําคัญที่อยากมาบอกให้ฟังเนาะเกี่ยวกับการเทีเ่ยวในาจีนหรือว่าการเจรจาธุรกิจกับจีนสิ่งหนึ่งที่สําคัญลักลักๆที่สุดอยากให้พี่น้องประชาชนลาวเฮาหันไปฟังคลิปนี้เนาะหรือว่าพี่น้องทางฝั่งไทยก็ให้ฟังเหมนกันได้เดิอสิ่งหนึ่งที่สําคัญเวลาเลจรจาธุรกิจกับคนจีนเนาะชื่อไว้เลยว่า ยาโซโงโง่โซโงโง่แ็บไหนอาจารย์คือพื้นฐานแล้วคนซาดเฮาเนาะคนลาวคนไทยนีส่สวนหลมกักจะหมายความว่ามีความเอ,อื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีความที่แบบว่าท่อมโตท่อมตแบบไหนโอเคเจ้าเสนอมาเจ้าเสนอเงื่อนไขมาเออเขาเขาเข้าฮับได้กรฮับได้อ่ะแล้วแต่แล้วแต่เจ้าเนาะแล้วแต่ฝ่ายเขาแล้วแต่นี่นะโดยที่ว่าเขาโอกไอเดีย เอาบกออกว่าหนึ่งสองสามค่อยได้อันนี้นี่เนาะอ่าหรือว่าเปิดกล่องประชุมมาเห็นดี้ใช่นีมอันนี้คือสิ่งที่อันตรายที่สุดเนาะเพราะว่าถ้าว่าเฮาโอกไอเดียเฮาโอกข้อเสนอเขาเสนอมาหนึ่งสองสามสี่โดยที่ว่าเฮาเอาตามเงื่อนไขเขาปั๊บประเดี๋ยวเลยเฮาบ่มีข้อคิดตัางเลยโอกไอเดียเลยนาะเขาจะตีราคาทันทีว่าว่าเฮาเฮานี่โง่ นิสัยคนจีนที่แท้จริงแท้แล้วเนาะยิ่งโง่ค่อยไปยิ่งเอาเปรียบเจา้าฟังดีๆด้อเนาะฟังดีๆเนาะจื้อไว้ให้ยักให้จื้อไว้ตลอดเลยว่ายิ่งโง่ค่อยยิ่งเอาเปรียบยิ่งจามีไอเดียยิ่งเจ้าสลาดค่อยไปยิ่งถือว่าเจ้าเลเวลเดียวกันกันกบค่อยค่อยจะบ่าเอาเปรียบค่อยยิ่งค่อยยิ่งอนาะอยากร่วมง,งานกับเจา้าให้จื่อไวนะ้เนาะอ่าอันนี้เป็นการเจรจาธุรกิจอาจารย์เคย นำพานักธุรกิจลาวเจราจาธุรกิจกับจีนเคยนำพาจีนเจราจาธุรกิจกับบริษัทองค์กรของคนลาวเขาเนาะอยู่ทั้งสองฝ่ายแล้วเวลามาเจราจากันอาจารย์สังเกตเห็นว่าส่วนใหญ่ฝ่ายลาวเขาจะบ่ค่อยมีขอนึ่งสองสามสี่จะบ่ค่อยหมายความว่ามักเอียงตามเออเขาเสนอมาจริงเออพอฟังโอเคแล้วเงที่แท้จริงแล้วนี่เขาจะเบิ่งเนาะเพราะว่าคนจีนแม่น พื้นฐานแล้วเป็นแบบนั้นเออพื้นฐานแล้วก็คือยิ่งจะบ่มีไอเดียยิ่งจะบ่มีข้อเสนอยิ่งเจ้า,า,น,จานาบ่ยกมือยิ่งเจ้าเห็นดีเออส้มเซย์หรแลละแม่นเขายิ่งเอาเปรียบเจ้าจังซี่ห่ะอนะคนจีนเด้อวันนี้ในเวลาเฮ็ดเวียกแบบน,นี้ถ้าว่าเฮาเฮ็ดเวียกนําคนจีนนี่ให้ระวังที่สุดก็คือเวลามีปัญหาเนาะย่าเด็ดขาดโทรหาหัวหน้าปั๊บโทรหาหัวหน้าคนจีนเนะี่ะ เอออันค่อยเฮ็ดรถอันนาดาประตูแล้วเดอ้อเฮ็ดจังไดนี่สึมงเราบ้าน่าเล่นขาดเนาะเจ้าจะทื่อตีราคาลดว่าเ,เจ้าแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองบ่ได้อ่าเนาะเจ้าโง่เขาจะตีราคาเจ้าโงล่ลดหมายเขาว่าเขาจะจัดเลเวลให้เฮาแบบต่ําไปลดโดนไปเวียกที่เบียกที่บ,บุเป็นตะไซเขาก็จะไซด์ไปนะเนาะมันเป็นแรบ,บนั้นเนาะเขาจะจัดให้ลด จะต่้งเนาะตั้งจากคนที่แบบว่าผู้ที่จีนมักที่ฮ็ดเรียกนมถ้าเขาเป็นลูกน้องจีนถ้ายังให้จีนมักจีนเขาลบนับถือยังซีเนาะถ้าว่ามีปัญหาเจ้าต้องมีความคิดของตัวเองอันนี้เอาอความจริงมา er, เอาเด้อทียบกันเลยเห็นเห็นพนักง,งานอาจารย์เห็นมาเนาะอาจารย์เคยเป็นผู้เลือกคนมมเให้เบียรอ่าผู้นึ่งลแล้วเม่นออกไปมีปัญหานั้นนีทุกอย่างต้องมาถามหัวหน้าเฮ้ย เจังไดนี้สมุตาบ้านแสดงว่าหัวหนา้ามีเรื่องหลายๆเรื่องที่ว่ายุ่งเรื่องร้อยล้านพันล้านเจรจาจนคิดกระเผาต้องได้มาคิดนําเรื่องขี้เล็บนี้อันนี้แหละเขามุดงิดแหงเนาะคนจีนมุดงิดแหงผู้เป็นหัวหนา้าเด้ออันนี้เด้ออาจารย์่แน่ใจว่าคนประเทศอื่นก็คือกันเฮาคือคือกันเนาะแต่ว่ามีพนักงานเปอร์เซ็นต์หลายเลยเป็นแบบนี้เนาะออกไปหอดปุ๊บมีปัญหาหนัาน้นนี้โทรหาหัวหนา้าปับ๊บเจังไดอันนี้ แต่สิ่งที่เขาต้องการไม่ยัง้งที่เขามากไม่ยัง้งคือจริงๆมีปัญหาแล้วแม่นโทรมาหา,วา,าัวหน้าแต่ว่าตอนนี้คอยเหนลดดัประตูแล้วทางที่หนึ่งคอยเอาไปแปลงันนั้นในนี้ประมาณในนี้ทางที่สองแก้ไขนี้เจ้าต้องคิดวิธีแก้ไขมาก่อนเจ้าจึงเสนอปัญหาเนาะคิดวิธีแก้ไขมาแล้วแล้วมาถามหัวหน้าว่าสิเอาวิธีใดคอยมีหนึ่งสองสามสี่หัวหน้าเห็นดีวิธีใดเลือกไหนอันนี้เขาต้องการค้นแบบนี้เนาะ เวลาประชุมคือกันเวลาประชุมในบริษัทการประชุมของคนประเทศเฮาของคนเฮาวิสัยคนลาวเฮาเนอกส่วนไงมักบอกแก้ปัญหาบอมักเสนอวิธีแก้ไขปัญหาเนาะยุ่งใส่กยาอันนี้แน่นนิสัยพื้นฐานเลยของคนเฮาคืออันนั้นกับปัญหาโอ้อันนั้นปัญหาบริษัทเฮาเป็นนั้นบริษัทเป็นนี้ให้เสนอให้แต่ประธานแก้ไข แต่หนอยนักพี่จะมีคนวะอันนี้แก้ไขหนึ่งสองสามสี่ไอเดียหนึ่งสองสามสี่แกไขแบบนี้หัวหน้าหนอยนักเนาะมีจะเสนอปัญหาอันนี้เป็นสิ่งที่ว่าจีนบ่มักที่สุดเนาะถ้าบ่มีวิธีแก้ไขปัญหาย่าเสนอปัญหาดีกว่าเนาะอ่าแต่ว่ามิดก็อันตรายเนาะมิดเขาก็ว่าวงโง่อีกย้อนจังสัน้นการฮ็ดเบียดกับคนจีนถ้ายักเก้งแท้มันต้องได้แอคทีฟตลอดเวลา,ต,ลวลาต้องมีไอเดียต้องมีหัวคิดประดิษฐ์สร้างอยู่ตลอดเวลา แล้วลูกน้องจีนจะเก่งกว่าลูกน้องเราคนเฮ็ดเรียกคนเฮ็ดเรียกที่ว่าเฮ็ดเวียกน้ำจีนกับเฮ็ดเวียกน้ำบริษัทเราหลังจากออกมาแล้วนี่คนที่เฮ็ดเวียกน้ำจีนจะเก่งกว่าเด้อคนเฮ็ดเป็นได้คนเฮ็ดเป็นเนาะเนาะแต่ว่าคุ้มยากเนาะคนเฮ็ดเวียกน้ำจีนเพราะว่ามันหมายเขาว่าคนจะต้องได้บุกบืนต้องได้เกิดไอเดียเฮ็ดเองอ่าหลายๆอย่างคนเฮ็ดเองกัมือ แม้แต่คนที่ให้เฮดเวียกเองหัวหน้าเองนเนาะหัวหน้าที่เป็นคนจีนเองยังบุกเก่งเดาเฮายังบ่หูยังซีเดอเนาะมันจะต้านกันนู่มองนี้ให้ชื่อไว้เนาะผู้ใดเฮดเวียงน้าจีนหรือว่าผู้ใดเจราจารธุรกิจกับจีนอ่าเจราจาแนวสําคัญสาคัญให้ชื่อไว้เลยว่าอย่าโซงงเนาะ